สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมต้องกิตนะนะครับ ผมจะมาจับฉลากครับเพื่อแจกรางวัลให้กับผู้โชคดีที่เข้ามาร่วมกิจกรรม แจกเสื้อของ Rest in Peace นะครับของพันนานะครับ ก็เป็นเสื้อยืดสีดำ4ตัวนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับพี่พศครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นสตันท์แมน
<laughs>
<laughs> รุ่นแรกๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครจำได้ก็ในเรื่องปีนเกลียวนะครับ เป็นพระเอกครับผม เดี๋ยววันนี้พี่พศจะมาช่วยผมจับ รางวัลด้วยนะครับ ก็ผู้โชคดี4ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวท่านแรกขอจับก่อนแล้วกัน
อ่ะเขย่าเลยนะครับ
โอเค ท่านแรกนะครับ ก็เป็นชื่อตาม Facebook เลยนะครับ โอเคนะครับได้แล้วครับท่านแรกนะครับ เดี๋ยวท่านต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่พศจับ
ท่านที่สองครับ ปั๊บมาแล้ว
ท่านที่สองนะครับ ชื่อตามนี้เลยนะครับ
กี่คนนะ
สี่คนครับ
อ๋อโอเคครับ มาแล้ว
โอเค ท่านที่สามนะครับ ชื่อตาม Facebook นี้เลยนะครับ โอเค
เอาคนไป
ท่านสุดท้ายนะครับ ชื่อตาม Facebook นี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ดีใจด้วยนะครับกับผู้ที่โชคดีนะครับ ได้รางวัลเป็นเสื้อยืด Rest in Peace ของพันนาสตันนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้เราก็จะทำขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงคุณพ่อพันนานะครับ
ถูกต้องครับ
ยังไงก็ คนที่ไม่ได้รางวัลก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมต่อไปให้ร่วมสนุกกันนะครับสำหรับ คนที่ได้รางวัลก็เดี๋ยวทางทีมงานเราจะไปตอบคอมเมนต์นะครับของทุกท่านนะครับ ที่เข้าไปคอมเมนต์ในกิจกรรมนะครับพวกผมทั้งสองคนก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบผลงานเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ภาพยนตร์เรื่องเร็วทะลุเร็วนะครับ วันนี้ยังฉายอยู่นะครับ ใครที่ยังไปดูก็ไปดูกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็รอบ2ก็ได้นะครับผม
ครับดีครับสนับสนุนกันเยอะๆครับ <laughs> ขอบคุณ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่รักแล้วก็ติดตามผลงานเราก็อย่าลืมนะครับ
ครับผม
ติดตามได้ในFacebook แฟนเพจของพันนาสตันนะครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ